อาจารย์คะไปบรรยายให้หน่อยได้ไหมคะที่ไหนคะที่นี่นี่นี่โอเคค่ะอาจารย์โอเคโอเคโอเคพ่อมึงกูไม่ไป กูไม่ไป มึงจะโอเคกับใครมึงโอเคไป บริษัทห้างร้านเหมือนกันใครรับโทรศัพท์ท่านอย่าไปจ้างมันนะรับโทรศัพท์ไม่เพราะจับปั๊บแทนที่จะบอกสวัสดีค่ะศูนย์วัฒนธรรมอะไรไม่ ดิฉันไม่ได้ว่าศูนย์วัฒนธรรมนะคะ ขอยกตัวอย่างค่ะหยิบขึ้นมาปั๊บสวัสดีค่ะบริษัทนี้นี่นี่ไม่ สวัสดียกขึ้นมาต่อไหน เราก็อยากจะบอกลงไปต่อมึง แล้วคนก็ว่าดิฉันพูดไม่เพราะ อย่างนี้ให้พูดเพราะยังไงอ่ะมันน่าสอดมือลงไปในโทรศัพท์ไหม แล้วก็โผล่ปากกระบอกก็ตบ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 แล้วเอากลับมา โอ้ ภาษามันมีระเบียบมันมีวินัยมันมีสังกัดมันมีกาลเทศะมันมีบุคคลภาษาไทยมีหญิงชายด้วยค่ะ หญิงกับชายพูดกันไม่เหมือนกันนะคะผู้ชายเนี่ยกราบประทานอภัยนะคะไม่ใช่ดิฉันพูดไม่เพราะนะคะศูนย์วัฒนธรรมที่เคารพ ผู้ชายอ่ะรักกันมากๆเจอกันท่านทักกันยังไง สวัสดีครับผมพบกับคุณนะได้พบกันนานนะครับเหรอไม่จริงอ่ะ ดิฉันเห็นไอ้พวกวิศวะมันทักกันไอ้เหี้ย ไอ้สองตัวเนี่ยมันรักกันจะตายมึงทำไมไม่จดงานนี่กูไอ้สัตว์ ยันก็บอกให้ทำไมต้องมาพูดคำอย่างนี้ต่อหน้าครูผมไม่ได้พูดกับอาจารย์ผมพูดกับมัน ก็ถูกของมันอะนะ ถูกของมันนะไม่ได้พูดกับเราพูดกับเพื่อนมันก็ถูกแล้ว ถ้าพูดกับเราอย่างนั้น ออกแงเลย ไม่ได้อยู่นาน มันก็เกิดวิกฤตการณ์บ้านเมืองเป็นไรก็ไม่รู้ตื่นเช้าวันนั้นมาสิบสี่ตุลาเราแย่เลยลูกศิษย์ดิฉันไม่เข้าห้องเรียนเลยออกมาเดินเราต้องไปต่อสู้ผู้มวลชนผู้ยากไร้ และขมขื่น เดินเนี่ย ยันก็ออกมาเฮ้ยไม่เรียนหนังสือไม่เรียนทำไมต้องไปต่อสู้ผู้มวลชน พ่อมึงขมขื่นเหรอบอกไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ก็เข้าเรียน ภาษายุคนี้ประหลาดประหลาด หาคำว่าอาจารย์ไม่มีจุดยืน ว่าอาจารย์เป็นไดโนเสาร์เป็นเต่าล้านปีอะไรโอ้มันว่าดิฉันเยอะเลย วันหนึ่งมันไม่ยอมสอบ มีสอบมิดเยียสิบสี่ตุลาหนึ่งเจ็ด ดิฉันสอบ พวกข้างนอกดิฉันสอบเช้าพวกข้างในดิฉันสอบบ่ายแล้วก็ปิดประตูไม่ให้มันไปไหน มันก็เดินมา ศิลปากรมหิดลมาก็เป็นแถวเลยมันเขย่าประตูจุฬา สอบเสร็จยัง จุฬาก็บอกกูน่ะไม่อยากสอบ มันมีคนหนึ่งให้กูสอบ มีคนหนึ่งนะ เราก็เลยบอกคนนั้นกูใช่ไหม มันกลายเป็นเอาภาษามาพัดกันมาทะเลาะกันเรียนเสียใจนะคะพักนั้นเสียใจมากแต่เรียนก็ไม่รู้จะทำยังไงมันก็ต้องทำอย่างนั้น มันก็บอกอาจารย์มาพูดกันพวกผมจะไม่สอบก็ได้ ล้อมเลยหกพันคน ถือไมโครโฟนคนละข้าง เอาว่ามาทำไม ทำไมไม่สอบ วันนี้เป็นวันสำคัญ มันสำคัญเรื่องอะไร วีรชนพ่อมึงเป็นวีรชนด้วยเหรอ ไม่ใช่หรอกครับอาจารย์ไม่รู้เรื่องเลยเลยเหรอ อาจารย์เป็นคนไม่มาการเลยจุดยืน ครูเนี่ยนะไม่มีจุดยืนซึ่งตีนยังไง จุดยืน ชัดเจน มึงอย่าเสือกยืนแค่อย่างนี้ไม่มีจุดยืน จุดยืน ท่านที่เคารพอย่าเอาดิฉันไปนินทาทีหลังว่าพูดไม่เพราะนะคะ ดิฉันนี่ค่ะประกวดมารยาทชนะเลิศของพุทธสมาคมค่ะ จริงๆค่ะ ชนะเลิศสี่ปีไม่มีใครทันทัดเทียม